สวัสดีครับลุงจงกับป้าเสริมมาแล้วครับ มื้อนี้พามาอยู่กลางทุ่งพี่น้อง กับบรรยากาศดีดี ด้านหลังลุงจงเป็นภูเขา เป็นภูเขาที่อยู่ใกล้ๆบ้านลุงจงนี่แหละครับ พอดีลุงจงมาเช่าที่แปลงหนึ่งได้อยู่บริเวณนี้ครับ หม่องลุงจง ข้างหลังลุงจงไถแล้ว ไถแล้วหน่อยหนึ่ง วันนี้ก็เลยเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้เบิ่งครับ ว่าบรรยากาศดีครับมื้อนี้ ตรงภูเขา เป็นวิวงามๆพี่น้อง วิวภูเขา ก็เลยเก็บภาพให้เบิ่งเนาะ ลุงจงมาไถไฮ่มื้อนี้มาผู้เดียว ป้าเสริมบ่ได้มา ป้าเสริมไปนาอีกแปลงหนึ่ง แต่ก่อนก็เทิงเขานี่สิเป็นทำไร่เลื่อนลอยเนาะ ทำไร่เลื่อนลอย ก็บ่แม่นไร่เลื่อนลอยหรอกครับ สมัยก่อนผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดไฮ่ เฮ็ดไฮ่อยู่เทิงเขา หลายครอบครัวครับ ในช่องนี่แหละ ในช่องเขานี่แหละ เขาเอิ้นซ่องกระแสเนาะ ซ่องกระแส ซับปะกั้ง ซ่องกระแสนี่แหละ ประมาณนี้แหละ มีหลายหมู่บ้าน อ้าว บ่แม่นมีหลายหมู่บ้าน มีหลายหลังคา แล้วก็บัดนี้คนรุ่นเก่ามันก็ล้มหายตายจากไป บัดนี้คนรุ่นใหม่บ่เฮ็ดครับ บ่เฮ็ดไฮ่ บ่เฮ็ด แต่ก่อนสิเป็นไฮ่ข้าวโพดเบิดเลยนี่ ข้างหลัง โนนของเขาเนี่ย สิเป็นไฮ่ข้าวโพด เฮ็ดข้าวโพดกัน ก็ยังเหลืออยู่บ่กี่เจ้า ที่เหลียวเห็นแดงๆ แดงๆ พู้นก็เป็นของน้องเขยลุงจงนี่แหละ แปลงเขียวๆ ข้าวโพดข้างล่างนี่ก็เป็นแม่นของน้องเขยลุงจง แล้วบัดนี้ลุงจงก็เลยมาเฮ็ด เฮ็ดบ่เป็นดอกพี่น้อง ก็เอาอาศัยผู้เพิ่นเคยเฮ็ดนี่แหละเป็นพี่เลี้ยงเนาะ อาศัยน้องเขยเพิ่นเป็นพี่เลี้ยงให้ เพราะว่าลุงจงบ่ได้เฮ็ด 30 ปีแล้วเนาะ บ่เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา 30 ปีแล้ว ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งว่ามันงามเนาะพี่ วิวงามงามพี่น้อง วิวงามคัก วิวงาม เดี๋ยวมื้อหน้าลุงจงสิพาเข้าไปเบิ่ง ญาติๆลุงจงมีอยู่ในหั่นล่ะ ในช่องเขานี่แหละ มีหลายเจ้าหลายแปลงอยู่ แต่ว่าส่วนมากแล้วก็บ่ได้พักอยู่ในนี่เนาะ บ่ได้พัก มีแต่หม่องมาพักกลางวัน แล้วก็กลับบ้าน เพราะบ้านอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง อยู่ต่ำลงไปนี่ หมู่บ้านเนาะ หมู่บ้าน บ้านตะเกียบ ตะแก้ว ตะคำกอง บ้านลุงจงก็อยู่ฝั่งนี้ บ้านลุงจงอยู่ฝั่งนี้ ทางนี้ก็เป็นตะเขา ตะเกียบ เป็นละคร ตะแก้ว ตะคำกอง มาฝั่งนี้ก็เป็นซ่องกระแส เดี๋ยวลุงจงสิพาไปเบิ่งมื้อหน้า มื้อหน้ามีโอกาสเดี๋ยวสิพาขี่รถเข้าไปเบิ่ง แวะเข้าไปเบิ่ง นี่แปลงนี่ไถแล้ว ที่ 20 ไร่มีถนนผ่ากลางนิดนึง แล้วฝั่งนี้ลุงจงกำลังจับร่อง กำลังสิไถ มันเป็นร่องมันสำปะหลังเก่าครับ บัดนี้ลุงจงก็เลยไถยากแน่ ไถก็บ่ยากปานใดหรอกครับ ตอนนี้ลุงจงอยู่ข้างล่าง ปล่อยให้รถไปเอง มันอยู่ในร่องเนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้อง ค่ำพอดี ไถแล้วเสร็จพอดีพี่น้องเอ้ย เมื่อยหนึ่งคือกันเนาะ นี่ครับ ไถเสร็จแล้วก็เป็นประมาณนี้ นี่ครับ ฝั่งนี้มีถนนผ่ากลางเนี่ย ฝั่งนี้ประมาณ 4 ไร่ ฝั่งนี้ก็ประมาณ 11 ไร่ ฝั่งนี้ประมาณ 11 ไร่พี่น้อง ไถเสร็จแล้ว ลุงจงก็สิกลับบ้านพอดี ค่ำแล้ว